สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเอ่อเล่น map bkabe ball ep สองนะครับ ไม่รู้ว่าผมกดผิดเมื่อกี้หรือเปล่านะ กดเมื่อกี้ผิดหรือเปล่านะ ฟรีโอ้ย พี่น่าจะเข้ามาผิดนะเนี่ย เอ๊ะผมมาละ ถูกอีกหรือเปล่าเนาะ จะเอาแบบ โอ้โห เล่นหนึ่งคน เฮ้ย อย่าส่งมา โอ้โห เอวาอย่ากวนได้ไหม วา วา วาเอวาอย่ากวน เกมนี้พี่ใช้สมาธิ เอวาอย่ากวน อือหือ อื้อหือ เนี่ยชอบกวนๆตรงเนี้ย อืมกดอยู่แล้ว หมุนหนึ่งครั้ง จะได้อะไร โอ้โห สามร้อยเหรียญ เหลือสองวัน นี้ อืม นี่ผมเคยเล่นชนะมาก่อนแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ คลาสสิก โอ้โห เพิ่งมาอ่านได้ตอนนี้เนี่ย เอวายชอบมากวนตอนเนี้ย ใช่ครับ เอวายชอบมากวน อือหือ เกือบแล้ว แตก กวนตอนนี้ เฮ้ย โหย เอวานี่ชอบมากวนเนี่ย อืม เกมนี้ใช้สมาธิน่าดู โอ้ยโอ้ยดีนะเกือบแล้ว เกือบแพ้ เกือบแพ้แล้วดีนะกดไว้ก่อนอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โห เมื่อกี้มันใหญ่ มันกันใหญ่ มันกันใหญ่เจ๊ มันกันใหญ่เลยครับเมื่อกี้ ขอแบบสี่ทีมได้ไหมเออขอแบบสี่ทีม มันต้องหนึ่งทีมตลอด โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เงินเลยขึ้นสวรรค์คนหนึ่งก่อนละ ใช้สมาธิน่าดูแลเนี่ยเนี่ย ผมหลับตาแทบไม่ได้เลย โอ้โห ตึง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  ตึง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  ตึง เกมนี้ใช้สมาธิมาก เออผมน่าจะเล่นเล่นได้ไม่ถึงฮะหลายนาทีอ่ะ ไม่งั้นใช่ไหม โอ้ยตกใจน่ากลัวใช้ได้เนี่ย อันนี้ใช้สมาธิสูงมาก ใครที่จะมากวน ก็คือ ตั้งให้กลายเป็นเกย์เลยนะครับ ต้องมองบอลอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห ยาก ยากมากยากมากยากมาก เฮ้ย อันนี้ผมแทบแบบกระพริบตาได้ไม่ได้เลย กระพริบตาได้ไม่ได้เลย วันนี้ผมกระพริบตาไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห กลายเป็นไปอยู่บนสวรรค์เลย กระพริบตาทีเดียวเลยนะครับ ขึ้นสวรรค์อ่ะ กระพริบกระพริบตาทีเดียวขึ้นสวรรค์ทุกที ทีนี้ผมขอแบบสี่ทีม ขอแบบสี่ทีม ขอแบบสี่ทีมสักหน่อยได้ไหม อืม อือหือกดไม่ทัน เกมนี้ใช้สมาธิสูงใช้ได้ ไม่ใช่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 โอ้โห บอกว่าไม่ใช่ไง เกมเกมเกม อย่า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  กลับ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 ไปกลับไป ไปโอ้โห กลับไปกลับไป เออ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมน่าดูเยี่ยมน่าดู เมื่อกี้ผมโหวตผมเลือกเล่นนะครับ ผมเลือกแบบเล่นๆเลยนะ เล่นๆอ่ะ นี่เล่นๆนะครับ อือหือเกมนี้ใช้สมาธิสูง สูงมากเลย เกมนี้ใช้สมาธิสูงเกมนี้ใช้สมาธิสูง เฮ้ยอยากเข้ามาดี โอ้โห ตีไม่ทัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับ พวก กอเอยอ กอเอเกทั้งหลายไปละ